แซ่บๆเลยครับ สวัสดีครับผมมาพ้อกับช่องลูกเขยน้อยพาแซ่บอีกคือเก่าละพี่น้องมื้อนี้มามาพี่น้องมื้อนี้ลูกเขยน้อยก็ได้ลาบดักแด้พี่น้องเมนูแปลกๆครับมามาพี่น้องมาแซ่บๆนำลูกเขยน้อยครับ ข้าวฮ้อนๆเลยครับ ของแซ่บของแซ่บพี่น้อง แซ่บๆเลยครับ มะระขี้นกพี่น้อง เมนูนี้ก็ครั้งแรกของลูกเขยน้อยกันครับ แซ่บๆเลยพี่น้องมีความมัน ความมันของดักแด้ เมนูแปลกๆนะพี่น้อง ลองไปกินเบิ่งพี่น้องแซ่บครับ ลูกเขยน้อยลาบใส่บักนาวพี่น้องออกส้มๆจักหน่อย หอมเครื่องเทศเลยครับ บรรยากาศดีพี่น้อง อ่ะ กะลาบดักแด้เนาะพี่น้องก็มีความมันในตัวของดักแด้ก็หอมเครื่องเทศหลายอย่างเลยครับ ลูกเขยน้อยก็ขออภัยด้วยครับที่กินหมูมามกินบ่สุภาพก็ขออภัยพี่น้องน้ำครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ลูกเขยน้อยพาแซ่บนะครับสำหรับที่นี่ลูกเขยน้อยขอลาก่อนครับสวัสดีครับ